สวัสดีค่ะท่านที่เกิดวันเสาร์มาดูดวงความรักกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะคำพยากรณ์อยู่ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยสิบหกนี้ค่ะการพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่งถ้าหากว่าท่านเข้ามาแล้วนะคะก็ให้รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่เป็นพลังงานบวกถ้าถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจก็ปล่อยเลยไปอย่าได้เก็บมาคิดอย่าได้เก็บมาใส่ใจค่ะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะชาววันเสาร์ วันที่หนึ่งถึงสิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ดวงความรักของท่านจะเป็นอย่างไรคนโสดก่อนค่ะขึ้นสี่ถ้วยค่ะสี่ถ้วยนี้ช่วงนี้ยังไม่มีใครเข้ามานะคะถึงมีเข้ามาท่านก็ไม่เลือก บอกเลยว่าท่านเป็นคนช่างเลือกนะคะมีคนยื่นโอกาสให้เยอะมีคนเข้ามาเยอะแต่ท่านยังนั่งมองเฉยๆนิ่งอยู่เฉยๆเพราะว่าเป็นลักษณะของท่านนะคะในช่วงเดือนนี้ว่า ยัง ยังอยากอยู่แบบนี้ยังขอเลือกไปก่อนจนกว่าจะเจอคนที่พอใจนะคะ อาจารย์จะเพิ่มนะคะว่าจะได้ไพ่อะไรจับเพิ่มได้ไพ่สองเหรียญค่ะสองเหรียญคือความลังเลใจนะคะยังไม่ไม่มั่นใจนะคะว่าการที่จะมีชีวิตคู่นี้ดีหรือไม่ดีนะคะมันจะมั่นคงจริงไหมดูจากลักษณะการยืนนะคะยังยืนไม่มั่นคงมือนี้ก็ยังหมุนอยู่นะคะคนโสดถือว่ามีคนให้โอกาสแต่ท่านไม่เลือกนะคะหรือไม่ก็ท่านยังอยากใช้ชีวิตแบบนี้ยังอยากใช้ชีวิตโสดอยู่ค่ะ จะเพิ่มอีกสักใบนะคะว่าจะเป็นอย่างไร ได้เก้าไม้เท้าค่ะเก้าไม้เท้าคือการรอคอยนะคะยังไม่ถึงเวลาค่ะช่วงนี้มีคนเข้ามาก็จริงแต่ท่านไม่เลือกท่านอาจจะรอคอยเวลาที่เหมาะสมนะคะรอวันเวลาที่เห็นว่าพร้อมทุกอย่างแล้วค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ พลังงานใบแรกค่ะพลังงานใบแรกได้หนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยนี้คือความสุขสมหวังนะคะความสุขน้ำที่ล้นปรีมานะคะถ้วยนี้เป็นสัญลักษณ์ของธาตุน้ำธาตุน้ำคือความเย็นความฉ่ำนะคะ ความสุขสมบูรณ์ที่มีให้กันอะไรนะคะอะไรก็ไม่มีความสุขเท่ากับความสงบอะไรก็ไม่มีความสุขเท่ากับการให้อภัยกันนะคะไพ่หนึ่งถ้วยนี้เป็นไพ่ของความสุขเป็นไพ่ที่รู้จักให้รู้จักรับนะคะเป็นไพ่ที่ดีมากค่ะ ต่อไปนะคะจับเพิ่มนะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะขึ้นแปดเหรียญค่ะแปดเหรียญนี้ท่านทั้งสองนะคะมีความขยันขันแข็งมีความเพียรพยายามในการทำงานนะคะมุ่งมั่นทำงานเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะ สานฝันของตัวเองเพื่อที่จะก้าวสู่นะคะก้าวสู่ประตูวิวาห์หรือเพื่อความชัดเจนของชีวิตคู่ค่ะ อาจารย์จะเพิ่มนะคะว่าจะเป็นอย่างไรสิบไม้เท้าค่ะเห็นไหมคะคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะความรักของท่านจะชัดเจนแน่นอนถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะความสุขสมหวังนะคะการให้การรับการขยันขันแข็งความรักที่เติมให้กันทุกวันก็เป็นไปได้ลักษณะตอกเหรียญก็คือเป็นความรักที่เติมให้ให้กันทุกวันสิบไม้เท้าคือความผูกพันค่ะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะสำหรับท่านที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนมีโอกาสที่จะถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้ค่ะต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนแล้วนะคะก็คือคบกันตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปหรือหนึ่งปีขึ้นไปนะคะ พลังงานใบแรกค่ะขึ้น พระสังฆราชนะคะพระสังฆราชถ้ามองในแง่ความรักไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าจะเย็นจะจืดจะชืดนะคะเหมือนกับว่ารักกันที่คุณงามความดีแต่ว่าบางครั้งความรักที่เป็นแบบหนุ่มสาวก็ยังต้องการการหวือหวาต้องการการเอาใจใส่ต้องการการ ทักการทายนะคะไม่ใช่ว่าเออฉันรักเธอเธอรักฉันนะคะเราเข้าใจกันไม่เป็นไร <laughs> ต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างอยู่ก็ได้ขอให้เข้าใจกันก็พอแบบนี้ก็รู้สึกว่าจะจืดเกินไปนะคะ อาจารย์จะเพิ่มนะคะสำหรับท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะขึ้นเดวิลค่ะเอออันนี้เริ่มดีแล้วนะคะก็คือให้รู้จักหึงหวงคำว่าหึงหวงนี่ไม่ใช่หึงหวงแบบตะพึดตะพือนะคะแบบไม่ไอ ไม่มีเหตุผลนะคะ บางครั้งอาจารย์ก็พูดภาษากลางติดภาษาอีสานนะคะเนี่ย หึงหวงแบบไม่มีเหตุผลนะคะหรือว่าถ้ามองแง่หนึ่งนะไพ่ใบแรกเป็นพระสังฆราชอาจจะเป็นเพราะว่าคนใดคนหนึ่งหึงหวงมากเกินไปทำให้ความรักต้องห่างเหินกันนะคะอาจารย์จะเพิ่มนะคะว่าจะได้ไพ่อะไร จะเพิ่มได้ราชินีเหรียญค่ะราชินีเหรียญนะคะความรักก็ยังเป็นการรอคอยกันอยู่นะคะอาจจะมีการผิดอกผิดใจกันบ้างหึงหวงกันบ้างเย็นชืดจืดชากันบ้างแต่ก็ยังรอคอยนะคะ จับอีกสักใบค่ะ ขึ้นอัศวินดาบค่ะชาววันศุกร์ค่ะท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนแล้วนะคะให้ระมัดระวังการหึงหวงระมัดระวังอาการที่บอกว่าเย็นจืดชืดเกินไปแล้วก็อารมณ์ร้อนนะคะใบสุดท้ายนี้คืออัศวินดาบคืออารมณ์ร้อน อาจจะอารมณ์ร้อนมีอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่พอใจทะเลาะกันได้แบบนี้โอกาสที่จะเป็นเหมือนใบแรกก็คือหึง <laughs> ขออภัยค่ะคือต่างคนต่างอยู่ดีแล้วฉันเข้าใจเธอเธอเข้าใจฉันหรือไม่ก็ฉันไม่เข้าใจเธอเธอไม่เข้าใจฉันสรุปแล้วเราลองห่างกันสักพักก็ดีอย่างนี้นะคะอย่าให้เป็นแบบนี้นะคะเพราะถ้าเป็นแบบนี้โอกาสที่จะหันหลังให้กันมีเยอะค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วนะคะมีครอบครัวแล้วค่ะ ขึ้นอัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญคือความมั่นคงนะคะ เดี๋ยวจับเพิ่มนะ ต่อไปขึ้นราชินีไม้เท้า ราชินีไม้เท้าลักษณะการนั่งก็คือความมั่นคงนะคะ ความรักที่มั่นคงค่ะ ต่อไปแปดไม้เท้าค่ะ ชีวิตของท่านถ้ามีปัญหาอุปสรรคผ่านพ้นทุกอย่างไปได้แน่นอน สุดท้ายราชาเหรียญค่ะ ท่านที่มีคู่สถานภาพ ขออภัยค่ะ ท่านที่แต่งงานแล้วนะคะ ไพ่สี่ใบที่อาจารย์จับขึ้นมานะคะเนี่ยเป็นไพ่ดีทั้งสี่ใบเลยนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ มีการงาน มีครอบครัวที่มั่นคงหน้าที่การงานดีอย่างนี้ก็ได้นะคะ ชีวิตครอบครัวสุข ชีวิตครอบครัวมีความสุข มีความเจริญ การเงิน การงานดีอย่างนี้สามารถตีความได้ ใบสุดท้ายราชาเหรียญนะคะ ราชาเหรียญเป็นความรักที่อบอุ่น เป็นความรักที่ยากที่จะอธิบายนะคะ ก็คือเข้าใจกันถ้าอยู่ด้วยกันหรือว่าอยู่ห่างกันก็เป็นความรู้สึกที่ว่าคิดถึงกันเสมอ มีความเข้าใจ มีความอบอุ่น มีการดูแลนะคะ ถือว่าคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ความรักของท่านดีมาก และชีวิตครอบครัวของท่านก็ถึงพร้อมความสุขนะคะ สุขกาย สุขใจนะคะ ไพ่สี่ใบนี้เป็นไพ่ดีทั้งสี่ใบนะคะ ต่อไปอาจารย์จะจับจากไพ่ออราเคิลนะคะว่าไพ่ออราเคิลจะแนะนำว่าอย่างไรบ้างไพ่ใบแรกนะคะ strategy นะคะ กลยุทธ์ค่ะ บอกว่าชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นความรัก หรือว่าหน้าที่การงานเราจะต้องมีกลยุทธ์ มีเป้าหมายนะคะ ว่าอย่างคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนก็มีเป้าหมายว่า เออ เราจะแสดงความชัดเจน เราจะประกาศให้ทุกคนรู้ เราจะมีการแต่งงาน เราจะมีการมั่นหมาย หรือไม่ก็แค่สังคมรับรู้เราก็พอใจแล้วอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นครอบครัวก็คือก็จะเหมือนกับว่าครอบครัวทำไงถึงจะมีความสุขค่ะ ไพ่จะแนะนำว่าชีวิตรักนะคะ ชีวิตรักของท่านจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อท่านทั้งสองมีเป้าหมายร่วมกันนะคะ มีทางเดินร่วมกัน เข้าใจกัน พร้อมที่จะจับมือจูงแขนกันเดินไปด้วยกัน นั่นแหละความสุขทางด้านความรักจะเกิดขึ้น ความมั่นคงทางด้านความรักจะมีอยู่ตลอดไปนะคะ ต่อไปค่ะจากไพ่ออราเคิลนะคะ บอกว่า Goddess of the Moon นะคะ Goddess of the Moon นี้เป็นเทพธิดาแห่งดวงจันทร์นะคะ ก็คือความสุขความสว่างความสดใสนะคะ แสงจันทร์นี้เป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนโยนนะคะ จะตรงข้ามกับดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์ร้อนแรง แสงจันทร์จะอ่อนโยน มีความเย็น มีความสุขอยู่ในตัว มีความเมตตาอยู่ในตัวไพ่จะบอกว่านะคะ ในช่วงนี้ชีวิตของท่านจะพบกับความสุข กับความสว่างสดใส กับความเย็นฉ่ำของชีวิตอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาค่ะ ไพ่แนะนำต่อไปจากไพ่ Oracle นะคะ ขึ้นบอกว่า community นะคะ community ก็คือสังคมค่ะ สังคมนะคะ ก็เหมือนกับว่าคนเรานะคะ ถ้าตามที่หลักวิชาการเขาบอกว่าคนเราเป็นสัตว์สังคม เราไม่สามารถจะอยู่คนเดียวได้ ไพ่ก็จะแนะนำท่านเหมือนกันนะคะว่าถ้ามีเวลาออกไปหาเพื่อนนะคะไปทักทายไปปราศัยไปพูดไปคุยกัน เป็นการให้กำลังใจกันและกัน หรือเป็นการไปมาหาสู่กันนะคะความสัมพันธ์จะยังอยู่ก็ต่อเมื่อเรายังมีการไปมาหาสู่กันนะคะถ้าหากว่าเป็นเพื่อนกันแต่ว่าต่างคนต่างอยู่ไม่เคยทักไม่เคยทายเลย ผ่านไปสี่ปีห้าปีทักมาอย่างนี้ทักมาแต่ตัวเองมีความเดือดร้อนอ่ะยกตัวอย่างนะคะจะทักมากู้เงินยืมเงินเนี่ยมันใช่ไหมมันก็ไม่ใช่นะคะเขาก็คงไม่อยากให้เรา แต่ถ้าเรามีการติดต่อนะคะมีการติดต่อมีการสานสัมพันธ์กันตลอดเล่าสารทุกข์สุขดิบให้กันฟังเสมอ ทุกคนต่างเข้าใจกัน ถ้ามีปัญหาเราเดือดร้อนเรายืมเงินเขาก็คงยินดีให้ในไพ่จะแนะนำแบบนี้นะคะก็คือให้ออกไปหาเพื่อนบ้าง ติดต่อเพื่อนบ้าง มีสังคมบ้างนะคะไพ่ทั้งสามใบนะคะไพ่จากไพ่ Oracle นะคะถือว่าเป็นไพ่ของความสุขเป็นไพ่ของความสมหวังเป็นไพ่ของอความเจริญรุ่งเรืองสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตรักนะคะในชีวิตรักของชาววันเสาร์ค่ะ อาจารย์ก็จบการพยากรณ์ลงไปแล้วนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะเพราะว่านะคะการทำคลิปนะคะถ้าไม่มีคนดูถ้าไม่มีคนกดไลค์กดแชร์มันก็เงียบเหงานะคะรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ